อ่ะพี่กุลซีรีส์วายตอนนี้ก็คือ
ยังถ่ายอยู่ครับ
อ่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้กำลังเพิ่งเปิดกล้องไปครับ
อืม
อ่าได้ยังไม่เยอะเท่าไหร่ฮะแต่ว่าตัว
เหรอ
เอ็ม วี กับหนังสั้นเนี่ย คิดว่าน่าจะเสร็จเร็วๆนี้แล้วครับ เดี๋ยวตอนนี้กระบวนการตัดต่อ เดี๋ยวก็จะออกมาให้เห็นเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มกันก่อนครับ ก่อนที่จะไปดูซีรีส์เต็ม
เออ ยังไงพี่กุลของเรากับซีรีส์วายครับ
ครับผม เนี่ยผมก็ไม่เคยคิดเลยนะว่าจะได้มาเล่นใช่ซีรีส์วายเนี่ยผมไม่เคยแบบมีในหัวมาก่อนเลยว่าจะได้มาเล่นแนวนี้
เป็นครั้งแรก
แล้วมาเล่นตอนโตขนาดนี้แล้วด้วย
อืม
แต่ถ้ามีโอกาสเข้ามาผมก็โอเค happy ที่จะได้เล่นครับ แล้วก็เล่นคู่กับคุณเกี๊ยกซึ่งเขาก็
คุณเกียรติ
รุ่นเราคราวเดียวกับผมนี่แหละ
อ๋อ
เขาก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะได้มาเล่น แต่ก็ในเมื่อได้มาแล้วเนี่ยเราก็ทำให้เต็มที่ที่สุดครับ แล้วเดี๋ยวก็รอดูว่ามันจะออกมาสนุกขนาดไหนครับ
อืมบทบาทมันจะเป็นประมาณไหน character ของเราอะไรอย่างเงี้ยพี่กุล
character บอกได้นิดนึงนะครับว่ามันจะเป็นแบบว่าเป็นเพื่อนกันที่โตด้วยกันมาเจอกันมาตั้งแต่เด็กโตขึ้นมาด้วยกัน
ครับ
แล้วมีเหตุจำเป็นให้ต้องแยกห่างกันไป แล้วก็กลับมาเจอกันอีกตอนโตแล้วเนี่ยครับ
อืม เออเป็นไงบ้างพอเราได้มาเล่นสายวายแบบสังคมวายหรืออะไรตอนนี้มันก้าวกระโดดก้าวไกลไปหนักมากเลยในโดยเฉพาะซีรีส์วายไทยอะไรอย่างเงี้ยพี่กุล
อืม นะ ยุคนี้สมัยนี้ แอล จี บี ที คิว พลัส นะครับเขาก็ผลักดันสนับสนุนให้มีสิทธิเท่าเทียมกับเพศทั่วไปอยู่แล้วเนาะก็ซีรีส์วายก็เป็นกระแสดังมาเรื่อยๆอยู่แล้ว
อืม
ก็ดีใจนะครับที่ได้มามีโอกาสได้มาเล่นได้ลองเล่นครั้งนี้นะครับ ก็แต่ว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงอยากให้ทุกคนรอติดตามกันครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะครับ
อืมอย่าง แอล จี บี ที คิว หรือตอนนี้เนาะเราก็แอ t แท็กสมรสเท่าเทียมพี่คุณเรามองเรื่องนี้ไงบ้าง
ใช่ ก็ผมก็มองว่าเป็นเรื่องที่ก็สมควรนะครับ ความรักมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนอยู่แล้วไม่ว่าจะเพศไหนนะครับ ส่วนเรื่องการสมรสเนี่ยมันก็เป็นแค่เป็นแค่พิธีการอย่างหนึ่ง
อืม
ผมคิดว่าไม่ไม่อยากให้แบ่งว่าเป็นต้องชายหญิงเท่านั้นเนี่ยฮะคือแบบว่าผมก็อยากให้แบบว่าใครรักกันก็สามารถแต่งงานกันได้อย่างนี้มากกว่าครับ
อืม อืมอ่ะพูดถึงการประกวดหน่อยครับปีนี้เราจะมีความพิเศษหรืออะไรไงไหมพี่กุล
การประกวดปีนี้พิเศษแน่นอนครับก็อาจจะเห็นผมในเวทีนางงามไปแล้วนะครับ
อ่า เออ
ซึ่งก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรเยอะเท่าเวทีของผู้ชาย แต่ครั้งนี้เป็นเวทีของผู้ชาย
อืม
ซึ่งผมอ่ะก็เคยประกวดมาก่อนเป็นเรียกว่าเป็นรุ่นพี่เนาะ แล้วก็แน่นอนว่าเป็นผู้ชายกับเวทีผู้ชายมันก็น่าจะมีอะไรให้ทำมากกว่า
อืม อืม
นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูรอติดตามอย่างคลาสต่างๆ เอ็ม ไอ คลาส เนี่ยที่จะมีนะครับ ผมอาจจะมีส่วนเข้าไปร่วมด้วย หรือถ้าไม่ตรงนั้นก็อาจจะเป็นในส่วนอื่น แต่ว่ารับรองว่าเห็นผมแน่นอนครับ ตลอดการประกวดนี้ครับผมตามคุณสมบัติครับอย่างที่บอกไป
อืม เรามอง
สิบ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
อืม
ขึ้นไป มีสัญชาติไทย ก็ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกันหมดนะครับ
อืม
ก็ส่วนตัวผมไม่ได้เลือก ไม่ได้มองว่าต้องโดดเด่นในเรื่องไหนครับ ผมอยากเห็นคนที่แบบมั่นใจ มีความกล้าอย่างนี้มากกว่าเข้ามาสมัคร แล้ว แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ถ้าทุกอย่างมัน มันเขาเรียกว่าฉายแววฉายแสงถึงตอนนั้นน่ะ เดี๋ยวเราก็จะเห็นกันอีกทีว่าใครเหมาะสมครับ
เออ
เป็น brand ambassador ของ DEVONTE ครับ
เป็น brand ambassador อยู่อ่า
ก็จะเห็นงานของผมออกมาทางสื่อของ DEVONTE เรื่อยๆครับ
เยอะขึ้น
แล้วก็ใครอยากติดตามก็ฝาก Instagram ด้วยนะครับ เค ยูเอ็น
อ่า
แอล โอ จี ไอ เอ็น ครับ เวที Mister International Thailand นะครับ
อ่า
หยุดประกวดไปแล้ว สอง ปีครับ ตอนนี้กลับมาจัดใหม่ จัดอย่างยิ่งใหญ่เปลี่ยนรูปแบบการประกวดและที่สำคัญเงินรางวัลเยอะขึ้นด้วยครับ ที่หนึ่งได้ตั้ง ห้าแสน เลยนะครับ แล้วก็มีรางวัลพิเศษจาก DEVONTE อีก สามแสน บาท แต่ถึงจะไม่ได้รางวัลทั้งหมดก็ไม่เป็นไรครับ อาจจะเข้าตาสปอนเซอร์ มีผู้ใหญ่เห็นจ้างงานเราได้ ปีนี้มีโอกาสเยอะครับ เพราะว่ามีสปอนเซอร์เยอะ แล้วก็คนในวงการเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมเนี่ยเยอะครับ โดยเฉพาะจากทาง DEVONTE เองนะครับ ก็อยากให้น้องๆมาประกวดกันเยอะๆนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ เราไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วครับ เราเข้ามาเรามีแต่ได้ครับ
เออ
อย่างไม่ได้ก็ได้ประสบการณ์กลับไปครับแต่ผมมั่นใจว่าทุกคนเนี่ยต้องเข้ามาแล้วได้อะไรดีๆกลับไปแน่นอนครับเข้ามาสมัครกันเยอะครับ
ครับ เออ ครับ
รายละเอียดสามารถดูได้ทางเพจ Mister International Thailand ได้เลยครับ
อ่า
อายุ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
อืม
เซนขึ้นไป สัญชาติไทย แค่นี้เลยครับ เข้ามาได้เลย